เรากำลังจะไป สระบุรีครับไปตั้งแคมป์ไปลองอุปกรณ์แคมป์กันคราวนี้ฮะเดี๋ยวไปดูว่าที่เราจะไปที่ไหนไปดูกันฮะตอนนี้เราอยู่บนทางด่วน ตั้งใจขับรถก่อนโอเคแล้วเจอกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่แยกบ้านนานะครับที่นครนายกนะดูว่าเราจะได้ที่พักที่ไหนนะครับ walk in มาเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้จะเป็น SOLO CAMPING ครั้งแรกเฮ้ยไม่ได้ครั้งแรกหลายครั้งแล้วเดี๋ยวเราจะไปแคมปิ้งตำบลชะอมนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับมันมีที่แคมปิ้งไหนบ้างที่แบบเหมาะกับคนที่ walk in บ้างเราลองไปหาดูนะฮะว่ามันจะมีหรือเปล่า นะครับถ้าไม่มีทำไงดีเนี่ยจอดกางเต็นท์ข้างถนนเลยไหม <laughs> เดี๋ยวไปดูกันละกันว่าเราจะได้กางเต็นท์หรือไม่นะครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว ออกมาสายนิดนึง นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ
ลานกางเต็นท์นะคะหนึ่งท่านนะคะ
ครับ คนเดียวครับ
เดี๋ยวนะคะ120
เท่าไหร่ครับ
120 1 พฤศจิกายนนะคะ จะขึ้นเป็น150ต่อหนึ่งท่าน
ได้ครับ
One season later.
ยังกางเต็นท์ไม่เสร็จเลยตกอีกแล้วฝนนะครับ สระบุรี แป๊บเดียวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยากตกก็ตก ต้องรออยู่ในรถก่อนแล้วเราค่อยไป กางเต็นท์เพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างน้อยคือ ปูไปชั้นแรกแล้วโอเคหน่อย โอเค เดี๋ยวรอฝนหยุดแล้วเรากางต่อ
Soon after.
อ่ะ ช่วงรอ ให้ฝนมันหยุดตกนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่แก่งลานรักนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ ในตำบลชะอมนี่แหละนะครับ ตอนนี้คือฝนตกหนักมาก กางได้ชั้นเดียวอยู่ ยังกางชั้นข้างบนไม่ได้เลยนะครับ อันนี้มาหลบในรถก่อนนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะมาสรุปคร่าวๆก่อนละกันว่าที่นี่คิดเงินยังไงนะครับ ก็คิดค่าเข้าก็อยู่ที่คนละ120 บาทนะครับ ก็ไม่แพง แต่เห็นบอกว่าตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนต้นไปนะครับ จะเพิ่มขึ้นเป็น 150 บาทนะฮะสำหรับคนที่อยากจะมาแถวนี้นะครับ แบบที่นี่คือ ไม่ต้องจองนะครับ walk in ได้เลย เพราะลานกว้างมากนะฮะลานกว้างสุดสุดสัสๆเลยลานกว้างมากนะฮะถึงคนมาไงมีหลายลานเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานแบบใกล้ๆเลยขี้เกียจเข้าไปลึกนะครับ โหแต่ตอนนี้คือ ฝนตกหนักมาก เดี๋ยวผมต้องไปดูว่า พอฝนหยุดตกแล้วมันจะมีแอ่งน้ำอะไรหรือเปล่าอีกทีหนึ่งเนาะนะครับ แล้วก็ภาวนาขอให้หยุดเร็วๆจะได้กางนะครับ เพราะตอนนี้กางได้เต็นท์ชั้นเดียวอยู่ ชั้น2ยังไม่ได้กางเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าน้ำเข้าหรือเปล่า <laughs> โอ้ น่าสงสารมากทริปนี้ทริปปุ๊บปั๊บทัวร์เนี่ย แต่กรุงเทพแดดร้อนแต่สระบุรีนี่ฝนตกนะครับงงมากเลย โอเค นะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เรารอให้ฝนมันหยุดตกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราก็ ดำเนินการต่ออีกทีหนึ่งว่าเราจะกางยังไง ตอนนี้เราได้แบบ ที่พักแบบใต้ร่มไม้ สองต้นนะ ฮะบรรยากาศสุดฟินชิลนะฮะเดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค ภาวนาให้ฝนหยุดตกก่อนตอนนี้ <sighs> โอเคไป
Moments later.
ดูที่พักเราอยู่บนเนินไหม เรามาดูที่พักเราจะอยู่บนเนินไหม โอ้โห น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องขยับขึ้น นะครับ นิดหน่อย ไม่เยอะมาก ตรงนี้จะเป็นเนินโอเคนะฮะ ตรงนี้น้ำท่วม น้ำท่วม โอเคฮะ เดี๋ยวเราขยับอีกหน่อยเนาะเพราะตรงนี้น่าจะน้ำท่วมตรงนี้ ต้องขยับขึ้นไป โอเค เดี๋ยวเราลุย
Later.
ในที่สุดก็เสร็จแล้ว เสร็จแค่เต็นท์นะครับ เดี๋ยวทำ tarp ต่อ ยังอีกเยอะเลย เดี๋ยวเราไปทำ tarp ก่อนต่ออีกเนาะ กันฝน แต่มันไม่กันแล้วตอนเนี้ยฝนมันตกกันทำ tarp อีก ไปลุยกัน
Later.
ต่อไปเราไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า ตอนนี้มัน บ่ายโมงครึ่ง แล้วครับ เดี๋ยว ไปหาอะไรกินใกล้ๆนี้ ที่นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ มีร้านอาหารอะไร offer ให้อยู่ที่นี่เลย ไม่ต้องออกไปไหน นะครับ ก็สะดวกสบายดี นะครับ แล้วใครจะเล่นน้ำมันก็จะมีลานโซนนู้นนะฮะ ให้เล่นน้ำเป็นลำน้ำเลยนะครับ แต่เราไปกินอะไรก่อนดีกว่า หิวมากตอนนี้ หมดแรง
Meanwhile. The next day.
ตื่นเช้าแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อ นะครับวันนี้ตอนนี้ตี 5กว่า เกือบ6 โมง ไปห้องน้ำดีกว่าปวดฉี่ สภาพของ โอ้ my god อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราเก็บกันนะค่อยๆเก็บ ไปห้องน้ำกัน
อันนี้คือห้องน้ำนะครับสำหรับห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงก็แยกกัน มาดู เป็นมีชักโครกด้วย แล้วก็มีที่แปรงฟัน นะครับห้องน้ำชายทั้งหมด แล้วก็มีโถฉี่ ห้องส้วมก็แบบนี้ห้องส้วม โอเคนะ ครับสวัสดีครับ